สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูฝา มีโอ ลูกตั้งแต่ หกสิบหก มิลขึ้นไปนะครับ เป็นสเต็ป สามสองยี่แปดหรือเรียกกันง่ายๆว่าวาล์ว อ่า วีออนนะครับ เออไม่ใช่วาล์ว วีออน วาล์ว F4 ก็ขนาดนี้ ต้องใช้ลูก หกสิบหก หกสิบหก มิลขึ้นมานะครับ แล้วก็มีชักไม่ชัก มีชักหรือไม่มีชักก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้ใส่ชักนะครับสำหรับ หกสิบหก นะครับสำหรับสเต็ปนี้ ก็อันนี้เป็นฝาเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ยิงทรายให้นะครับ นี่ port เดิมๆเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ เรา ก่อนส่งเราจะหยอดน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่ อ่ามันเรียกว่าอะไรกากเพชรไปให้นะครับ ไม่ใช่ขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ไปบดกันด้วย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆข้างในก่อน นี่นะครับ ข้างในคร่าวๆจะประมาณนี้ครับอ่าบ่าวาล์วเนี่ยจะใหญ่กว่าดอกวาล์วอยู่ประมาณสองมิล สองจุดสาม มิลนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนหัวเทียนใช้หัวเทียนโซนิก ถ้าเป็นของ เอ็น จี เค ให้ใช้รหัส ซี อาร์ แปด นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็น ซี อาร์ ของ เอ็น จี เค ให้ใช้ ซี อาร์ แปด ถ้าเป็นของ Denso ให้ใช้ ยู ยี่สิบสี่ นะครับ ใช้อยู่สองตัวนี้พอนะครับ หรือใครจะใช้หัวเทียนเข็มก็ได้นะครับ อ่ะก็อันนี้ port เดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าก็ไปเปิดเอานะครับ นี่เนื้อของอลูมิเนียมยังเหลือเยอะเลย แล้วก็ให้ลูกค้าไปเปิดไปกอเอานะครับ ว่าจะเปิดไอเดียเสียเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวเทียนก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ หลังวาล์วเราทำให้อยู่ประมาณ สามสิบ มิลนะครับ ไม่เกินนี้ แล้วก็กดหลอดลงไปต่ำกว่า standard ลงไปประมาณ สี่ มิลนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้าใช้ cam ยกเยอะจริงๆเนี่ย ลูกค้าต้องแต่งเล็บวาล์วเพิ่มนะครับ แต่งเล็บวาล์วกับรีเทนเนอร์ช่วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวไอ้ตรงเล็บวาล์วเนี่ยมันจะไปเกี่ยวซิลนะครับ แล้วมันจะทำให้มีควันไหลกำลังอัดรั่วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจส่งมาทำยิงทรายอย่างนี้ทำแบบนี้หลอดตรงนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า นะครับ หรือทางเพจจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ กดแล้วก็มีลิงก์เข้าไปกด ได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับ วันนี้ผมก็ฝากฝา มีโอ สเต็ป หกหก ชัก ห้า วาล์ว อาร์ F4 หรือ สามสองยี่แปด ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ